สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สี่ เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรัสเซียตัวเด่นก็คือ เก้ากับสอง ศูนย์กับสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด นะ สองศูนย์ สองสาม สองหก สองเก้า ศูนย์เก้าสอง ศูนย์สามสาม สองสามศูนย์ เก้าสองศูนย์ เก้าสองหก เนาะ เก้าสองศูนย์ เก้าสองหก นะ จับคู่ก็เก้าสองสองเก้า สองสามสามสอง เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เลขคู่เลขคี่นะก็สี่สองศูนย์ หกสองศูนย์ แปดสองศูนย์ เนาะ หนึ่งเก้าสาม ห้าเก้าสาม เจ็ดเก้าสาม นะ ต่อไปอังกฤษ สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า สองห้ากับสามหก สองสามกับห้าหก นะ จับคู่ สามห้ากับสองหก นะคะ หนึ่งสามห้า สามห้า เจ็ดสามห้าเก้า เนาะ สองหกศูนย์ สองหกสี่ สองหกแปด เนาะ เลขคู่เลขคี่เนาะ ถ้าไม่ชอบตามที่เราเขียนให้นะ ต่อไปเยอรมนี เก้ากับสาม ห้ากับหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า ถ้าจะให้ดีก็เอาเจ็ดมาอีกตัวหนึ่งเนาะ จะใส่หน้าหรือใส่ท้ายก็ได้เนาะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ก็ได้ จับคู่ก็เก้าสามสามเก้า ห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าสามห้า ห้าสาม หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง อย่างนี้ก็ได้เนาะ วันนี้เน้นเก้านะคะ เก้ากับสามนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ